สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ 2568 หรือ 2015 2025 นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาที่ ตรงนี้จะเป็นแท่ง reversal ก่อนหน้านี้ จะมาดูกันว่าสามารถที่จะหยุดได้หรือเปล่าตอนนี้มีการเกิดการต้านกันอยู่นะตรงนี้นะ แต่เหมือนการลงรุนแรงครั้งนี้ก็จะหยุดไม่อยู่นะครับ ในต้านแรกนะอาจจะไปต้านตรงนี้แหละ เราจะมาลองดูกันโอเค ออเดอร์นี้ผมกดขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากตรงนี้ยังเป็น support zone นะ ก่อนหน้าที่เขาจะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ราคาไม่สามารถที่จะเบรกทะลุลงไปได้นะแล้วแท่งนี้เป็นแท่งเขียวขึ้นมารุนแรงนะแต่เดี๋ยวเราจะมารอดูกันครับการ price action ตรงนี้นะเป็น support zone แรกที่ราคาลงมา test ตอนแรกนะครับ นี่นะครับ ทิ้งไส้เทียนไว้นะหนึ่งสองสามแท่งนี้นะครับก่อนที่ราคาจะดันขึ้นไปนะครับ และที่ผมกดเข้าตอนที่ price action แท่งนี้เกิดขึ้น ใน time frame 5 วินาที เห็นว่าราคาดันขึ้นไปรุนแรงก็เลยกดนะ กด call นะครับออเดอร์แรกก็ win นะครับ ออเดอร์ที่หนึ่งแต่ถ้าเมื่อกี้ราคาไม่สามารถที่จะ reversal หรือว่าตรงนี้ support zone ตรงนี้ไม่สามารถรับได้ เราต้องลงมารอรับบริเวณนี้นะครับ เมื่อกี้ที่กดก็คือดูสัญญาณ price action นะครับ คือสัญญาณนี้ ราคาไม่สามารถเบรกลงได้ แล้วก็แท่งนี้มีการปรากฏขึ้นมาที่รุนแรงทำให้เกิดการ ผมก็เลยกด call ขึ้นไปเทรดแรกก็ win มานะครับ ราคาเพิ่งมีการ breakout จุดที่ลงมาด้วยความรุนแรงใน time frame 5วินาที ก็คือ breakout แท่งแดงตรงนี้แต่ว่า มีการดันราคาขึ้นมาเพื่อขึ้นมา ด้านบน กดตาม price action ไปก็คือแท่งเขียวใหญ่ ราคามีการ breakout ขึ้นมา เราจะมารอดูในไม้ที่สอง โอเค โอเค ในไม้ที่สองก็ win มาโอ้ตรงนี้มีสัญญาณ rejection รุนแรง พอดีเลยนะเราก็โชคดีนะถือว่าโชคดีนะ ถ้าเราย่อลงไปดูที่ time frame 1 นาทีเห็นไหมครับ จะเป็นสัญญาณ rejection ก็คือราคากลับตัวนะ กลืนกินนะ ตรงนี้เป็น support zone นะ ตอนที่เบรกเอาขึ้นมานะ ตอนแรก จะเป็น support zone ใหม่นะ ถ้าราคาเบรกตรงนี้ลงมานะ เราก็ค่อยกดลงนะ เนื่องจากตรงนี้เป็นแท่งแดงอยู่ Support zone 5 นาทีลงมาด้วยความรุนแรงคือแท่งนี้ ผมก็ทำการกดลงนะเพราะราคาไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นไปตรงนี้ได้ โอเค ตรงนี้มีการ สวิงนะของราคานะครับออเดอร์ที่3เราอาจจะ loss ได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเป็น case study นะครับ โอเค ราคามีการ up ขึ้น โอเค ออเดอร์ที่3นี้เราแพ้ไปนะ เดี๋ยวจะหาออเดอร์ที่4นะครับ ที่เราไปออเดอร์ที่3นะครับคือ ตรงนี้เป็น support ย่อย ราคามีการ แข่งกันที่บริเวณนี้นะ แต่ที่ผมกดนะก็คือตาม price action แท่งนี้นะ ก็คือมีการทิ้งตัวลงมาด้วยความรุนแรง แล้วก็ break out support zone 2แท่งนี้ แท่ง5นาทีแล้วก็แท่ง1นาทีนะ ก็เลยกดลงนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ทำตามแผนนะครับ ถ้ามันเสียก็ให้มันเสียตามแผนดีกว่านะ ออเดอร์ที่3 loss เป็น เดี๋ยวออเดอร์ที่4ต่อนะครับ เต็ม กับ พยายามกดลงเนี่ย ตรงนี้เป็น support zone เราต้องเทรดด้วยความระมัดระวังดีโอเคราคามีการสวิงแล้วก็ไปดูกราฟอื่น นี่ราคาขึ้นมา test ข้างบน แต่ตอนแรกที่ลงมาด้วยความรุนแรง เราดูนะว่าขึ้นไปได้ไหม ถ้าราคาไปตรงนี้ไปแล้วก็อาจจะขึ้นไป แนวต่อไป โอเค แต่ major trend เป็น downtrend มีโอกาสที่บริเวณ rejection แท่งสีขาวที่ผมวางไว้แท่ง5นาที เราลองดูกันนะครับ ว่าราคาไปชั้น ไหน ที่ราคาแท่ง rejection นะครับว่าราคาที่มาก็มีการเปิดช็อตกันตรงนี้ก็หลุดแนวรับมาแต่ก็เป็นโซนแข่งกันด้วย จะรอดู โอเค ออเดอร์ที่4ของเรา โอเค ตรงนี้ผมกดขึ้นนะเนื่องจาก ราคามีการลงมา test ตรงนี้นะ เป็น support zone นะ แล้วก็มีการดันราคาขึ้นไปนะ ราคาไม่สามารถที่จะเบรกลงไปได้ในล่างบริเวณ support zone แต่แท่งนี้มีการดันราคาขึ้นไปรวดเร็วนะ แต่ได้ราคาที่ไม่ดีนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้จะเป็น phase ของการ up trend ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไป retest นะ ออเดอร์ที่4นะครับ จะมารอดูกันครับ โอเค loss นะ ออเดอร์ที่3 4 ลงช้าเกินไปนะ เพราะว่า ได้ราคาที่ไม่ดี พอที่จริงลงมาแท่นี้นะ ผมก็ต้องกดเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดกดแท่งนี้มันก็เสี่ยงแล้วนะครับ ที่ราคาจะขึ้นมา retest แนวนี้นะแล้วลงไปอีกรอบ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราจะมารอดูครับ ที่ออเดอร์ที่ 5 นะ เหตุผลในการกดก็คือมีการ breakout ลงมานะที่ราคาตรงนี้ด้วยความเร็วนะอย่างที่เราเห็นนะแล้วก็มีการเห็น การกระโดดของราคานะครับ ที่ผมตั้งใจกดแท่งนี้นะแต่ราคากระโดดที่ได้มาตรงนี้พอดี ก็เลยทำให้ได้ราคาที่ไม่ค่อยสวย ราคาที่สวยคือแท่งนี้นะ พอราคา price ลงมารุนแรง เราก็กดตามได้เลย เพราะเป็นสัญญาณการ breakout โอเคแล้วเรามาดูที่ one minute time frame กันนะครับ1นาที time frame 1นาที เห็นได้ว่ามีการเบรกเอาลงมา ราคาก็ลงไปนะ ออเดอร์ที่ 5 เราก็ win มา เป็น ออเดอร์ต่อไปนะออเดอร์ที่ 6 อันนี้ก็กดเข้ามาดูก็เป็นเสี้ยววิแรงที่กดเข้ามาก็ ลงนะด้วยความเร็วนะแต่ตอนนี้ราคาพยายามที่จะขึ้นมา retracement นะ แล้วก็ รอจังหวะในการเลือกฝั่ง breakout นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมกดขึ้นนะเนื่องจากมีการเคลียร์ breakout นะ เป็นสัญญาณบอกว่า มีการ breakout ขึ้นมาจริงๆนะ แต่ว่าเราได้ราคาที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เหมือนเดิมนะ เหมือนที่เรากด ในออเดอร์ที่ 5 นะครับ เลยนะ เราได้จากแท่งที่ 2 เป็น สุดแท่งเลยนะ ก็คือเป็นออเดอร์ที่ไม่ค่อยสวยนะ แต่เป็น uptrend เป็นการ breakout เป็นสัญญาณ breakout ครับ เราจะมารอดูกันนะ ราคามีการดันขึ้นมานะเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มาถึง support zone นะ ถ้าตรงนี้ มีการ breakout ขึ้นมานะ โอเค ไม่เป็นไรออเดอร์ที่ 6 เราก็แพ้ไปนะครับ ก็เป็นสัญญาณ confirmation นะ ว่ามีการ breakout นะครับตรงนี้ เราจะมารอดู price action กันใหม่นะ ตรงนี้มีแท่งก็แปลว่า rejection ตอนนี้มีการ breakout ขึ้นมาแล้ว ปรับตัว reversal pattern โอเคผมกดลงนะเนื่องจาก ราคามีการลงมาหน่อย เป็นการ reversal แต่แค่ราคาที่ไม่สวยเพราะว่าดีเช้าเลย จริงๆเราควรจะได้ตั้งแต่ลงมาเร็วให้มันแต่เราได้ไม่เร็วแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ออเดอร์ที่7ของเราครับ ตรงนี้ ราคาลงมาเจอ support zone โอเค ราคามีการดันตัวขึ้นไปรุนแรงเหมือนกัน โอเคเป็น price action นะ เราที่เกียจรอก็ เนื่องจาก ราคามีการกลับตัวไม่รุนแรง การมาสัมผัสบริเวณ support zone ด้านล่าง ถือว่า ไม่เป็นไรครับ เป็นการสวิงของราคานิดหน่อย ตรงนี้เป็นไส้ตรงนี้เป็น support zone ที่แข็งแกร่ง ถือว่าบริเวณแนวนี้จะมีการดันราคาขึ้นไป breakout จริงๆนะ แต่ถ้าราคาลงมาบริเวณนี้แล้วก็มีสัญญาณ price action เดี๋ยวผมจะกด ตามขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เรากดไปครับเพราะว่า มีการลงของราคาที่รุนแรงนะตรงนี้นะ มีการ breakout ตรงนี้ลงมานะครับแล้วก็แท่งนี้เป็นแท่ง confirm ว่าราคามีการที่จะลงไปนะตามเทรนนะก็คือ downtrend นะครับ ราคา breakout ลงไปนะ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะครับใน time frame 5 วินาทีนะครับ แต่เราจะเห็นได้ว่าความเสี่ยงมันอยู่ในเทรนเพราะว่า เมื่อราคา breakout ลงมานะเราก็จะเห็นว่าจะมีการ retest เน้นมาขึ้นมานะแล้วก็มีการลงต่อ เราจะมารอดูกัน แต่ราคาไม่ขึ้นไปเสียในตัวนะ ออเดอร์ที่8แล้วก็ แพ้ไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็คือเราก็เทรดตามเทรนนะใน time frame 5 วินาที ราคาเบรกตรงนี้ลงมา เราก็เทรดตาม โอเค ผมกดลงนะเนื่องจากมีราคา การกดตัวของราคาที่รุนแรงนะของออเดอร์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารอดูกันเลยนะครับ ที่ผมกดลงก็คือราคามีการกดตัวลงมา ที่รุนแรงนะทำให้มีการ breakout ลงมา แต่ถ้าเกิดเราแพ้ในออเดอร์นี้ก็ไม่เป็นไรอีกเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราเทรดตามแผนนะครับ จาก time frame 5 นาทีที่เราดูมันก็ไม่มีแนวรับตรงไหน แนวรับถัดไปนั่นก็คือด้านล่างเลยนะตรงนี้นะ แต่ตรงนี้จะเป็น แนวรับ support zone ของ แนวต้านนะ อาจจะเป็นแนวต้านเก่านะที่ว่าเบรกออกขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอดูกันนะครับ โอเค ออเดอร์ที่ 9 ของเรานะครับ โอเคครับราคาก็อยู่ใน trend downtrend นะของ time frame 5 วินาทีนะครับ โอเค เราจะเห็นได้ว่าราคามีการกดตัวลงไปที่รุนแรงนะครับ เราลองดูแท่ง 1 นาทีนะ ตอนแรกตรงนี้ติดแนว retracement นะ แต่เมื่อ retracement ไม่สามารถรับได้ พอมันถึงเฟส breakout จริงๆแล้วมันก็ลงนะครับ เพื่อที่จะลงไปที่ support zone ด้านล่าง ออเดอร์ที่ 9 แล้วก็บินมานะครับ ออเดอร์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะ ผมก็จะ อันนี้กดขึ้นนะ ที่จริงผมจะกดตรงนี้นะ ตั้งแต่ว่าเห็น price action ดันขึ้นมา แต่ว่าได้ราคาที่ไม่สวยอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างที่ผมบอก แค่เราเห็น price action เราก็ตามเลย พอมีการ breakout นะของ action นะ อาจจะมีการส่งขึ้นไปที่รุนแรงอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็น support zone ดันราคาขึ้นมา ทำให้เกิดการ breakout นะครับ ราคาก็พยายามขึ้นไปนะ เราจะมารอดูกันครับ ออเดอร์ที่ 10 นะ โอเค ออเดอร์ที่ 10 ก็น่าจะเทนะ โอเค ไม่เป็นไปตามแผนก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ยังอยู่ในแผนเรา ถ้าหลุดตรงนี้ไปก็อาจจะลงรุนแรง แต่ถ้าไม่หลุดเป็น support zone ที่เราเคยมา retest ตรง ด้านบน ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ ตอนนี้เราเทรดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ไม้นะครับแพ้ไป6ไม้ 2 3 4 5 6แพ้ไป